สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราขึ้นต่อใบงานที่ 3 นะคะ เรื่องสมบัติเลขยกกำลังเนาะ ทีนี้มาดูนะคะ ข้อ 1 เขาบอกว่าจงหาผลคูณของ 243 คูณลบ 3 ยกกำลัง 4 ลบของ 3 ยกกำลัง 4 ทั้งหมดยกกำลัง 2 ในรูปของเลขยกกำลังที่มีฐานเป็น 3 นะคะ ทีนี้เราก็มาดู 243 อ่ะ 243 มันก็คือ 3 คูณกัน 5 ตัวถูกไหมอ่ะครูเขียนก่อนนะ 243 ยกกำลัง 3 คูณด้วยลบ 3 กำลัง 4 ทั้งหมดยกกำลัง 2มาดูนะคะ 243 คือ 3 คูณกัน 5 ตัวมันก็คือ 3 ยกกำลัง 5 ใครนึกไม่ออกให้แยกตัวประกอบนะคะ ทั้งหมดยกกำลัง 3 คูณกับนักเรียนดูนะคะ ตรงนี้ลบของ 3 กำลัง 4 ตรงนี้พจน์นี้เป็นลบใช่ไหม ลบยกกำลัง 2 ลบหายไหมลูก หายนะคะ ลบจับคู่ได้ลบหาย ดังนั้นก็จะได้เป็น 3 ยกกำลัง 4 ทั้งหมดกำลัง 2 เราก็เอา 4 กับ 2 มาคูณกันได้ 3 ยกกำลัง 8 จากนั้น 3 ยกกำลัง 5 ทั้งหมดยกกำลัง 3 มันก็คือ 3 ยกกำลัง 15 คูณด้วย 3 ยกกำลัง 8 ตอนนี้จะเห็นว่าฐานเหมือนกันแล้วคือ 3 ถูกไหมฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังไปบวกกัน ก็จะได้เป็น 3 ยกกำลัง 15 บวก 8 ก็ได้ 23 อีกข้อหนึ่งนักเรียนลองไปทำดูนะคะ จากนั้นเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ